ดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอากรณีศึกษาซึ่งเป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองนะครับในกรณีที่มี ผู้ประกอบการหอพักท่านหนึ่งเนี่ยนะครับ เดิมเนี่ยก็เป็น เป็นเรื่องของการปลูกสร้างที่พักอาศัยธรรมดานะครับ แต่ว่าต่อมามีการดัดแปลงให้เป็นหอพัก ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะทำได้หรือไม่นะครับสามารถที่จะประกอบกิจการจากเดิมที่เป็นบ้านพักอาศัยเนี่ยนะครับเปลี่ยนไปเป็นหอพักได้หรือไม่ซึ่งใน แนวคำวินิจฉัยของศาลปกครองในประเด็นนี้นะครับ เป็นแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับซึ่ง ในข้อสรุปเนี่ยนะครับก็คือว่า ผู้ฟ้องคดี ผู้ฟ้องคดีก็คือผู้ประกอบการเนี่ยนะครับได้ฟ้องคดีนะครับว่าได้รับอนุญาตให้ปลูกสร้าง ปลูกสร้างอาคารเนี่ยเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยนะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยได้มีการนำไปดัดแปลง ให้เป็นหอพัก และก็ได้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ประเภทการประกอบกิจการหอพักนะครับแต่ปรากฏว่า ผู้อำนวยการเขตเนี่ยมีคำสั่งไม่อนุญาตใบไม่ไม่ออกใบอนุญาต ตรงนี้นะครับคำสั่งของผู้อำนวยการเขตเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ซึ่งศาลได้ วินิจฉัยนะครับในประเด็นนี้เนี่ยศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยว่าการประกอบกิจการหอพักถือเป็นกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพซึ่งจะต้องมีการควบคุมตามมาตรา สามสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติการสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยผู้ที่ประสงค์จะประกอบกิจการหอพักในลักษณะที่เป็นการค้าในเขตกรุงเทพมหานครเนี่ย ก็จะต้องยื่นคำขอและได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นอีกทั้งหากสถานประกอบกิจการหอพักเนี่ยตั้งอยู่ในเขตที่กฎหมายว่าด้วยการผังเมืองหรือกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคารมีผลใช้บังคับ ก็จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นและกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งเมื่อเดิมเนี่ยอาคารของผู้ฟ้องคดีได้รับใบอนุญาตให้ก่อสร้างเพื่อใช้เป็นที่พักอาศัยแต่ได้มีการดัดแปลงให้เป็นหอพักซึ่งถือเป็นอาคารอยู่อาศัยรวมกันเนี่ย จึงเป็นการดัดแปลงอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามกฎหมายควบคุมอาคารและก็เป็นการเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์อาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งหอพักก็ถือเป็นอาคารประเภท ที่จะต้องควบคุมการใช้ตามข้อสองวงเล็บเจ็ดของกฎกระทรวงกำหนดอาคารประเภทควบคุมการใช้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อีกทั้งยังตั้งอยู่บริเวณที่ดินที่สงวนสำหรับเป็นที่ดินประเภทอนุรักษ์ ชนบท และเกษตรกรรม และห้ามใช้ประโยชน์เพื่อการอยู่อาศัย ประเภทอาคาร อยู่ นะครับ ประเภทอาคารอยู่อาศัยรวม ตามข้อ เจ็ด วรรคสอง วงเล็บเจ็ด ประกอบกับข้อ ยี่สิบหก วรรคสอง วงเล็บสิบเอ็ด ของกฎกระทรวงให้ใช้บังคับผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วเนี่ยนะครับ การไม่ออกใบอนุญาตเนี่ยถือเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ เนื่องจากว่าการประกอบกิจการหอพักเป็นกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ ซึ่งจะต้องมีการควบคุม จึงต้องยื่นคำขอและได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานท้องถิ่นเสียก่อน จึงจะสามารถกระทำได้ รวมทั้งอาคารดังกล่าวเนี่ยก็ตั้งอยู่บริเวณที่ดินประเภทอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม ซึ่งต้องห้ามใช้ประโยชน์ในที่ดินเพื่อประกอบกิจการหอพักนั่นเองนะครับ